หมู่เดียวครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็พบกับบ่าวไทญ้อครับพี่น้อง มาหาเห็ดเด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มากับยายต๊อกครับ คนหลายแหน่จักหน่อยครับ ก็ขอให้มันหมานเด้อครับ เป็นกำลังใจให้บ่าวไทญ้อด้วยเด้อครับ ครับ ไป พี่น้อง หม่องเดียว อุ้ย ให้พี่น้องเบิ่งหน่อย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พี่น้อง พี่น้อง พ้ออีกแล้ว ก็มาพ้อหมู่หนึ่งครับนี่ แม่นเบิดได้นี่หมู่นี่ แม่นเบิดตัวนี้ อ่ะ ไป นี่ เออ เคลียร์ไล่ขึ้นมาเลยครับ มาเบิ่งนำกันครับ ว่าหมู่นี่สิได้หลายปานใด เดี๋ยวสิให้ยายต๊อกกองไว้ครับ นี่ เคลียร์เบิ่ง เอาเลยนี่ พอล้างได้ เอา ยับขึ้นมาอีก ซ้ำ เอา ขออนุญาตกองไว้ก่อนครับ มาลุ้นนำกันว่าหมู่นี่สิหลายปานใดครับ ใหญ่เด้อครับทางนี้ มีแต่อ่อนๆ เด้อพี่น้องเอ้ย ดู เอากองให้พี่น้องมึงก่อน เอาเก็บมากองไว้ กองไว้แล้วก็ยังเคลียร์หาเบิ่งก่อน ตกบ่โพก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย ต้องเคลียร์เลิกเด้อครับ ฝนตกบ่หึมครับ พุ้น มันใหญ่เด้อครับทางนี้ อู้ย เอาไปกองเบิ่งให้พี่น้องเบิ่งบัดนี้ เอาหมู่หนึ่งก็ได้ประมาณนี้ครับ เอายายต๊อกเก็บ ตื่มกันไปครับ พุ้นเป็นสายครับพี่น้อง เป็นสาย เอา นี่ครับ สองแต้มครับ มาหมานอีกแล้ว ม่วนคือหยังนี่ครับ แม่นบ่ แม่นบ่ นี่นั่งเอาหินนี่ นี่ นี่ นี่นะ นี่ นี่ โอ้ แม่นอยู่ครับ พี้เด้อพี่น้องเอ้ย พี้เด้อ ทางหลังพี้ บ่าวไทญ้อเห็นหมู่ใหญ่เลยครับ หม่องนี้ก็เป็นเวิ้นเลยครับพี่น้อง เอาล้างได้นะ เอาเลย ตัวใดมันล้างได้ เอาใส่ถุงเลย บ่ต้องกอง จุ่มนี่ นี่พี่น้อง
หอมเด้อ
มา ฝนตกบ่แฮงเด้อครับพี่น้องเอ้ย พี่ นั่น นี่ เคลียร์นี่ เคลียร์นี่ ข้างล่าง นี่ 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 วางนี่ นี่ ยังเคลียร์ยังพ้อ พุ่น พุ่น เคลียร์อีกแน่พุ่น เออ นี่นะ หม่องนั้น หม่องเก่า หม่องเก่า นั่นละ เอาเคลียร์หาเบิ่งดู เผื่อมีหมู่ ยังมีอีกนะครับพี่น้อง หม่องนี้ เอาเคลียร์ตื่มกัน เคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อน หม่องเก่านั่น เคลียร์นี่ นั่น หม่องนี้โผล่แล้ว โอ้ คนบ่มาในป่านี่ครับพี่น้อง บ่แก่เด้อ บ่แก่เด้อครับพี่น้องนี่ เพิ่งนึกว่า ยังบ่แก่เด้อครับ มันแดงซื่อๆครับ มันถืกแดดครับ ทางใน เออ นั่น ใบตองออกมีบ่ ยังกำลังสิออก พุ่น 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 นี่ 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 บ่มีไผมาเคลียร์จน อันนี้เบิดเนาะ พุ่น เอาบ่วงมาเคลียร์เอา เผื่อมีกิ้งกือ เออ โอ้ หลืบหิน เอากระเบื้องเบิ่ง ตัวน้อยตัวใหญ่ ตัวน้อยก็เอาไว้ เชื้อปีหน้า อ้าว บาดนี่ พี่แม่นเบิดเลยบาดนี่ เอาบ่วง เอาบ่วง เอ้ย ใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ใหญ่อยู่ ยังมีอีกเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ กำลังออก กำลังสิออก เห็นพี่น้อง ไป ใหญ่แค่ไหน โอ้ ส่ำไข่ไก่นี่ <laughs> เกือบส่ำไข่ไก่ครับ ไข่ไก่ตี พี่น้อง